สวัสดีครับ ผมสันทัศน์ศรีอเนก คลิปนี้เรามาดูกันว่า เมื่อไก่ผสมพันธุ์กันแล้ว น้ำเชื้อของไก่ตัวผู้จะอยู่ในตัวของไก่ตัวเมียได้นานกี่วัน ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาแม่ไก่มาแยกขังไว้ก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะไม่ไปผสมกับไก่ตัวอื่น รอให้เขาไข่ฟองแรก แล้วเราถึงเริ่มผสม ขั้นตอนการทำสาว ก็จะใช้เวลาประมาณ 10-15 วัน ขึ้นอยู่กับว่าก่อนหน้าที่จะมาทำสาว เขาเลี้ยงลูกหรือเขาฟักไข่ แล้วก็ฟักนานแค่ไหน ก็จะมีผลต่อระยะเวลาการไข่ของเขา วันนี้เขาก็ไข่ฟองแรกแล้วนะครับ เรานำเขาไปผสมกันเลยครับ นี่นะครับ พร้อมที่จะผสม ขั้นตอนการผสมเราทำ2รอบนะครับ จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาด มาดูไข่ฟองแรกออกวันที่ 4 มีนาคม เมื่อตอกไข่ออกมาดู แน่นอนนะครับ เป็นไข่ที่ไม่มีเชื้อ เพราะว่ายังไม่ได้รับการผสม ให้สังเกตตรงจุดนิวเคลียสบนไข่แดงนะครับ ที่ผมเอาลูกศรชี้ ก็ยังไม่เป็นวงกลมขาวนะครับ เมื่อซูมดูใกล้ๆ ก็จะเห็นเหมือนกับฟองน้ำนะครับ ไข่ไม่มีเชื้อมีหลายแบบนะครับ ไม่ใช่แบบนี้แบบเดียว แต่โดยรวมก็คือเขาจะไม่รวมตัวกันเป็นวงกลมขาวนะครับ มาดูไข่ฟองที่2ออกวันที่ 5 มีนาคม เมื่อตอกไข่ออกมาดู จะเหมือนกับไข่ฟองแรกนะครับ คือไม่มีเชื้อ วันแรกหลังการผสมจะยังไม่มีเชื้อนะครับ เมื่อซูมดูใกล้ๆมาดูไข่ฟองที่3ออกวันที่ 6 มีนาคม เมื่อตอกไข่ออกมาดู จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ไข่ฟองนี้มีเชื้อ ก็คือตรงจุดนิวเคลียสเขาจะเป็นวงกลมขาวนะครับ เมื่อซูมดูใกล้ๆมาดูไข่ฟองที่ 4 วันที่ 7 มีนาคม เมื่อตอกไข่ออกมาดู มีเชื้อนะครับ เมื่อซูมดูใกล้ๆมาดูไข่ฟองที่ 5 ออกวันที่ 9 มีนาคมนะครับ ซึ่งเว้นวันหนึ่งนะครับถึงไข่ เมื่อตอกไข่ออกมาดู มีเชื้อนะครับ เมื่อซูมดูใกล้ๆ มาดูไข่ฟองที่ 6 ครับ วันที่ 10 มีนาคม เมื่อตอกไข่ออกมาดู มีเชื้อนะครับ เมื่อซูมดูใกล้ๆ มาดูไข่ฟองที่ 7 ออกวันที่ 12 มีนาคม ก็คือเว้น 1 วันนะครับถึงไข่ เมื่อตอกไข่ออกมาดู มีเชื้อนะครับ เมื่อซูมดูใกล้ๆ มาดูไข่ฟองที่ 8 ออกวันที่ 13 มีนาคม เมื่อตอกไข่ออกมาดู มีเชื้อนะครับ เมื่อซูมดูใกล้ๆ มาดูไข่ฟองที่ 9 วันที่ 14 มีนาคม เมื่อตอกไข่ออกมาดู มีเชื้อนะครับ เมื่อซูมดูใกล้ๆ มาดูไข่ฟองที่ 10 วันที่ 15 มีนาคม เมื่อตอกไข่ออกมาดู มีเชื้อนะครับ เมื่อซูมดูใกล้ๆ มาดูไข่ฟองที่ 11 วันที่ 16 มีนาคม เมื่อตอกไข่ออกมาดู มีเชื้อนะครับ เมื่อซูมดูใกล้ๆ มาดูไข่ฟองที่ 12 วันที่ 17 มีนาคม เป็นไข่ฟองสุดท้าย แล้วแม่ไก่ก็ฟัก เมื่อตอกไข่ออกมาดู มีเชื้อนะครับ เมื่อซูมดูใกล้ๆ มาดูไข่ฟองที่ 13 วันที่ 18 มีนาคม ก็คือไข่เติม 1 ฟองหลังจากฟัก เมื่อตอกไข่ออกมาดู มีเชื้อนะครับ เมื่อซูมดูใกล้ๆ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบ หวังว่าคงจะนำความรู้จากคลิปนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ขอบคุณครับ